ระยะหลังๆมานี่นะคะ ก็จะสังเกตว่าคนอาหรับอ่ะมักจะแต่งงานกับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนเอเชีย แต่ว่าในวันนี้ KhunTao ขอพูดถึงในกรณีของคนอียิปต์แล้วกัน KhunTao ก็มาสังเกตว่าปัจจุบันอ่ะคนอียิปต์อ่ะแต่งงานกับคนต่างชาติมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเอเชีย ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะ คนฟิลิปปินส์ด้วย คนอินโดด้วย หลากหลายชาติที่เป็นคนเอเชีย จน KhunTao เกิดความสงสัย ก็เลยถามพ่อละมุดว่า เอ๊ะ ทำไมนะ ทั้งที่จริงๆ KhunTao ก็พอจะเดาได้บ้างเนาะ จากที่ได้ฟังหลากหลายเรื่องราวมานะคะ ที่พ่อละมุดเคยเล่าให้ฟัง ใดๆก็ตามพ่อละมุดก็บอกว่า สาเหตุหนึ่งนั้นก็เป็นเพราะว่า ชาวเอเชียเนี่ย ผู้หญิงเอเชียค่อนข้างที่จะอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ พูดจาง่ายว่างั้นเถอะคุยกันง่าย แล้วก็เป็นคนง่ายๆ ไม่เรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันเนี้ยไม่ได้เป็นการแบบดูถูกผู้หญิงไทยนะ แต่สำหรับ คนอียิปต์อะ ผู้หญิงอียิปต์ ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันค่ะ คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะปัจจุบันน่ะก็จะมีความ เอาจริงๆก็ต้องใช้คำว่าเรื่องมากมากขึ้นในหลายๆเรื่องในการใช้ชีวิตอะไรต่างๆนะคะ ด้วยเหตุนี้เอง ผู้ชายอียิปต์ส่วนใหญ่ขอเน้นที่อียิปต์แล้วกันเพราะว่าเรารู้จักคนอียิปต์มากกว่าเนาะก็จะ นิยมที่จะแต่งงานกับชาวต่างชาติมากกว่า และอีกอย่างหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่เป็นเหตุผลหลักที่ได้ยินมานะมักจะสร้างปัญหาให้กับหลายๆครอบครัวของชาวอียิปต์เลย นั่นก็คือการที่เขาให้ คนในครอบครัวมามีส่วนร่วมในการตัดสินใจหลายๆอย่างในเรื่องการใช้ชีวิตคู่มากเกินไป แม้ว่าจะแต่งงานแล้วเนี่ย คนในครอบครัวฝ่ายหญิงเอง คนในครอบครัวฝ่ายชายเองก็มักจะมี ส่วนเข้ามาแทรกแซงค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวฝ่ายหญิง บางปัญหาเนี่ยมันน่าจะแก้ได้ระหว่างสามีภรรยาใช่ไหมคะ แต่ พ่อแม่ของภรรยาอะไรเงี้ยมักจะเข้ามาแทรกแซงค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการแบบต้องใช้คำว่าอะไรดี ปลุกระดมหรือว่า ล้างสมอง แล้วก็ทำให้ปัญหามันเยอะมากขึ้น สร้างดราม่ามากขึ้น ด้วยเหตุนี้เองค่ะ มันทำให้ผู้ชายหลายคนน่ะปวดหัว หลายๆครั้งเนี่ยปัญหาก็เกิดก่อนที่จะแต่งงานด้วยซ้ำ KhunTao ก็ได้ยินจากหลายๆคู่เลยนะคะ จาก เรื่องราวของคนรู้จักของพ่อละมุดเนี่ยแหละ ยังไม่ทันได้แต่งก็มีปัญหาแล้วตั้งแต่มั่น ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ก็เกิดจากครอบครัวของ ฝ่ายหญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ ไม่ว่าจะเป็นน้องชาย พี่ชาย น้องสาวอะไรเงี้ย ก็จะเข้ามาแทรกแซงเยอะจนกระทั่งมันแบบตกลงกันไม่ได้ แล้วก็มีปัญหาในที่สุด เนี่ยมันก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ผู้ชายอียิปต์ส่วนใหญ่เลือกที่จะ ไปแต่งงานหรือว่าหาผู้หญิงที่สร้างความสบายใจให้กับเขามากกว่า และอีกอย่างนึงก็คือต้องเข้าใจว่า ประเทศอียิปต์เนี่ยก็เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาซึ่งคล้ายๆบ้านเรา ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่มีฐานะที่ดี ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการความสบายใจในการที่จะเลี้ยงดูครอบครัวเนาะ คือถ้าฝ่ายหญิงสร้างความลำบาก สร้างความอึดอัดใจให้เขาเยอะๆ มันก็เครียด ดังนั้นเขาก็ต้องการคนที่พร้อมจะเข้าใจเขา แล้วก็รับฟังเขา ดูแลเขา ให้เกียรติเขาเนี่ยแหละที่สำคัญต้องใช้คำว่าให้เกียรติเขานะคะก็เนี่ยแหละค่ะที่ KhunTao พูดมาก็เป็นสาเหตุหลักๆเหมือนกันที่ทำให้ผู้ชายอียิปต์ส่วนใหญ่อาจจะหมายรวมถึงผู้ชายอาหรับหลายๆชนชาติ เลือกที่จะแต่งงานกับชาวต่างชาติที่เข้าใจแล้วก็ให้เกียรติเขาค่ะ อันนี้ก็มาเม้าท์มอยเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็ ส่งคอมเมนต์มา ถ้า KhunTao นึกได้มีข้อมูลอะไรเดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยกันเพิ่มเติมค่ะ อย่างไรก็ตามขอออกตัวนิดนึงไม่อยากให้มีดราม่านะคะ สิ่งที่ KhunTao เล่าไปเนี่ยก็คือเป็นคนอียิปต์ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ไม่ได้หมายรวมว่าผู้หญิงอียิปต์ทุกคนจะเป็นเช่นนี้ ผู้หญิงอียิปต์หลายๆคนก็น่ารักค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ง่ายๆนะคะ แต่ณปัจจุบันผู้หญิงอียิปต์บางส่วนก็จะเป็นอย่างที่ KhunTao บอกนั่นแหละค่ะ ส่วนการแทรกแซงของครอบครัวก็ยังคงมีอยู่ค่อนข้างมากเหมือนกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่ผู้ชายอียิปต์ทุกคนนะคะที่อยากจะแต่งงานกับชาวต่างชาติ ก็ยังมีผู้ชายอียิปต์อีกหลายๆคนเช่นกันที่อยากจะแต่งงานกับผู้หญิงอียิปต์เหมือนกันค่ะ ข้อมูลที่ KhunTao ให้ไปก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง เราไม่ได้เหมารวมคนอียิปต์ทั่วทั้งประเทศว่าเป็นเหมือนกันทั้งหมดนะคะ